อยากให้เล่น Free Fire อีก
มีคนขอมาใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวจัดให้
ได้ โอเค
บอกเลย อันนี้ง่าย อ่ะ มาละ มีคนขอนะ ให้เล่น Free Fire อีก จัดให้ครับ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนกัน เฮ้ย ผมได้รับ3เลย คูณ3ไม่ได้รับ3แหละ โอ้โห ได้ อะไรกากๆอ่ะ กากโคตรอ่ะฮะ ไปที่ เมื่อกี้นี้ ได้รับ เมื่อกี้นี้เราได้รับ อันนี้ไป เปิด หูโชคดี เปิดอีกครั้ง เฮ้ย หุยได้หน้านี้ด้วย แชร์ดิครับ ถ่ายรูป ได้หน้านี้โหยังเท่เลย เปิด โอ้โห3 วัน ไม่เป็นไร มาสุ่มอันนี้ต่อ อันนี้1 อัน แล้วก็ เมื่อกี้นี้สุ่มอันนี้ไปแล้ว แล้วก็ เมื่อกี้นี้เราสุ่มอันนี้ไปแล้ว แล้วก็สุ่มอันนี้ ถูกแล้ว โอเค เราจะมาเล่นโหมดอะไรดีนะ 4v4 จัดอันดับดีกว่า อ่ะ คลิปนี้เปิดหน้าให้หน่อย มัน
<laughs> Let's test out my invention on the battlefield.
จะเห็นหน้าผมไหมอ่ะ จะเห็นหน้าผมไปอะสิ นี่จะซื้อ2 อัน ซื้อ2 อันจะง่ายกว่า 1 อัน บอกเลย ใครที่อยู่ฝั่งนั้นเห็นคลิปนี้นะ บอกเลยของแท้ บอกเลยของแท้ เอาไหน ไม่เห็นเลย เลือดผมเต็มแล้วเหรอ ยังไม่เต็มเลย ก็เต็มแล้วนะ เออ เป็นไรมากวะ นี่ เดี๋ยวมันไม่เหมือนคำสัญญา เออ เหมือน เมื่อกี้นี้บอกว่าใครดูคลิปนี้ ของแท้ เออ ตรงอยู่นะ แต่ว่ามันแปลกๆเลย ตรงไหนรู้ไหม เออ แปลกตรงไหน ซื้อ 1,500 เออ อันนี้ให้ครบ3อันแล้วมันจะได้เห็ด แค่เนี้ย เห็ดเลเวล3มันมีอะไรกัน มันเป็นอะไรกันกับเห็ด มันก็เห็ดเลเวล3แล้วมันจะได้อะไร เอาแมลงสาบไป แมลงสาบอะไรแมงมุม นี่บอกแล้วว่าของแท้ ยิงรัวๆไปเลย3คน 4คน 5คน 6คน 7คน 8คน 9คน 10คน 11คน 10 ล้านคน อันนี้ วิธีง่ายๆไม่ซับซ้อนกัน ของแท้ มีแต่หมอ่ะ ผมจองที่ไว้ก่อน จะได้ ผมจะไปจองตรงนู้น นู่น นี่ที่ผมวงกลมไว้อยู่ นั่นแหละ เหลือแค่อันเดียวโดนยิงไป 5,000 เมตรอะ เป็นอะไรกัน 5,000 เมตร 3,000 เมตร อะไรกัน
ทั้งในบังคลาเทศแล้วก็อินเดียเป็นผลกระทบโดยตรงจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศซึ่งทำให้ เกิดคลื่นความร้อนที่ยาวขึ้นถี่ขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
รอบนี้ผมจะไม่ยิงบ้าง จะให้คนอื่นยิงบ้าง
สอดคล้องกับการประเมินขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือว่า
เบื่อละในการยิง
WMO ที่ระบุว่าเมื่อปี 2023 ที่ผ่านมาทวีปเอเชียคือภูมิภาคที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศร้อนจัดน้ำท่วมแล้วก็พายุ
อ้าวมันอยู่ มันมีรูนั้นดิ โอ้โห เด็กดียังเลย เด็กดียังไงวะ เออเด็กดีอะไร
มากที่สุดนะคะเมื่อเทียบกับทวีปอื่นๆและรายงานของ
เด็กดีภาษาอะไร
WMO ยังระบุเพิ่มเติมค่ะว่าปีที่แล้วประเทศในเอเชียพบภัยพิบัติที่เกิดมา
นี่หืม ขอจัดไปแล้วนะครับ 3คำ
ถึง 79 ครั้งในจำนวนนี้มี 3 ครั้งนะคะหรือว่ากว่าร้อยละ 80 เกี่ยวข้องกับอุทกภัยและพายุ
แค่นี้เหรอ
ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชากรมากกว่า 9 ล้านคนค่ะ
ปืนก็หมดอะไรมาตรงนี้
และนอกจากในเอเชียใต้นะคะอินเดียบังคลาเทศที่เผชิญกับคลื่นความร้อนจากอากาศร้อนจัดแล้ว
เก็บไป 3
ที่โอมานแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปกติก็จะมีความแห้งแล้ง
ชนะ มีแต่นานาเอส
กลับเผชิญกับพายุนะคะแล้วก็น้ำท่วมรุนแรงมากที่สุดในรอบกว่า
41อะไรนี่แหละ
7 ทศวรรษนะคะ
เป็นอะไรกับผมเนี่ย
ซึ่งล่าสุดนักวิทยาศาสตร์ออกมาประเมินค่ะว่าสิ่งที่ทั้งสองประเทศกำลังเผชิญอยู่นี้
มันเป็นอะไรกับผมกับ Free Fire เนี่ย
อาจจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยงานวิจัย นี้นะคะเป็นผลการศึกษาโดย
Free Fire เขารู้ใจผมเหรอว่าผมอยากชนะ
นักวิทยาศาสตร์ของ
เออ
World Weather Attribution หรือว่า
ผมพูดถูก
WWA นี่เป็นหน่วยงานความร่วมมือทางวิชาการที่ศึกษาแล้วก็คำนวณผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
โอ้ผมพูดถูก เออก็ใช่ผมพูดถูก
ซึ่งเน้นไปที่การวิเคราะห์ข้อมูลสภาพอากาศในอดีตและแบบจำลองสภาพภูมิอากาศเพื่อระบุการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบปริมาณน้ำฝน
พูดถูก พูดชื่อ พูดชื่อถูกแล้ว
ในโอมานและ UAE ซึ่งจะรวมช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญเข้าไปด้วย
เดี๋ยวทุก คนจะเห็นฉากนี้นะ
ปรากฏการณ์เอลนีโญคืออะไร นี่คือ1ใน3รูปแบบของสภาพอากาศโลก
นี่ฉากนี้ผม
ที่เวียนเป็นวัฏจักรสลับกับ
ยิงกัน
neutral ซึ่งเป็นภาวะที่เป็นกลาง และลานีญาซึ่งเป็นภาวะเวียนพื้น งานวิจัยทางภูมิศาสตร์ของชิ้นนะคะชี้ว่าการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกจะทำให้ปรากฏการณ์เอลนีโญเกิดซ้ำบ่อยแล้วก็รุนแรงขึ้นกว่าปรากฏการณ์อื่นๆและถ้าเราย้อนกลับไปดูช่วงที่ฝนตกหนักเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วทั้งสองประเทศนี้กำลังเผชิญักับภาวะเอลนีโญค่ะที่ทำให้บรรยากาศทั้งสองประเทศอุ่นขึ้นและเมื่ออากาศอุ่นขึ้นก็จะสามารถกักเก็บความชื้นได้มากขึ้น
เก็บไป 3 อะครับ โดนเก็บไป 3เป็น 4 โดนไหมคร บ ง่ายอ่ะ นี่ มีรูปผมอยู่ด้วย นี
ก่อนที่จะตามมาด้วยฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมใหญ่
่ของแท้
โดยมาเรียมคาจาริยาสมาชิกของ
โอ้
WWA และนักวิจัยจากวิทยาลัย Imperial College London ของอังกฤษบอกว่าการค้นพบครั้งนี้สอดคล้องกับหลักฟิสิกส์นะคะที่อธิบายว่าบรรยากาศที่อุ่นกว่าสามารถกักเก็บความชื้นได้มากกว่าและที่ทำให้มีการรายงานผลออกมาว่าถึงแม้จะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน
1,200เลยเหรอ คูณ 1,000
แต่การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกที่เกิดจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ทะเลทรายและแห้งแล้ง
โคตรไก่อะครับนอนๆ โคตร
อย่างโอมานแล้วก็
ไก่อะครับนอนๆ
UAE ค่ะ และนอกจากคนจะได้รับผลกระทบจากอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้แล้วสัตว์โลกก็ได้รับผลกระทบด้วยนะคะโดยเฉพาะเพนกวินจักรพรรดิค่ะตอนนี้เสี่ยงที่อาจจะเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในอนาคตได้นะคะ
ไม่มีใคร ปัญญามาแบบ มาทำอะไรกับผมเปล่า เธอทำหน้าอย่างเงี้ย มีคนเคยแบบ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะทางปีเตอร์เฟรดเวลนักวิจัยและเจ้าหน้าที่สารสนเทศภูมิอากาศเกี่ยวกับการสำรวจทวีปแอนตาร์กติกาของสหราชอาณาจักรออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจจากการสำรวจบอกว่าระดับน้ำแข็งในทะเลที่ลดต่ำเป็นประวัติการณ์ในช่วงปลายปี 2023 ทำให้ฝูงของเพนกวินจักรพรรดิที่อยู่ในทวีปแอนตาร์กติกากว่า1
ท้าผมแล้วก็ทำหน้าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คือ มันเก่งเหรอ มันเก่งอ่ะ มันโคตรเก่งอ่ะ คือมันเล่นแบบ ยิ
ใน
งหัวเลยนะ
5 ล้มเหลวในการจับคู่ผสมพันธุ์และเขาอธิบายเพิ่มเติมค่ะว่าความล้มเหลวในการจับคู่ของเพนกวินจักรพรรดิดังกล่าว
ยิงหัวมันปุ๊บ ตายเลย หัวมันตายเลยอ่ะ
เกิดขึ้นในฝูงเพนกวินจำนวน
คือแบบ
14 ฝูงจากทั้งหมด 66 ฝูง
มันทำไปได้ยังไงผมไม่รู้จักเขาแต่มันแบบ
เป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างมาก โดยเพนกวินจักรพรรดิถือว่าเป็นตระกูลเพนกวินที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นที่พบได้ในทวีปแอนตาร์กติกาเท่านั้น
มันยิงหัวไปทีเดียวอะปืนมันแรงมากเลยนะ อยากได้อะ ไอ้ปืนนี้แหละ
การสำรวจล่าสุดในปี 2022 พบว่ามีประชากรเหลืออยู่เพียง
ที่ผมหวงอะ
600,000 ตัวค่ะ ลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับช่วงหลายสิบปีก่อน และเฟดเวลยังเตือนนะคะว่า ถ้ามนุษย์ไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิโลกไม่ให้เกิน
ได้ปืนอีกแล้ว
1.5 องศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับยุคก่อน
มันเป็นอะไรกับปืน ผมจะสลับกัน
ภายในสิ้นศตวรรษนี้ เพนกวินจักรพรรดิกว่า99%จะหายไปจากธรรมชาติ และอาจเผชิญกับการสูญพันธุ์ค่ะ
ปืนอีกแล้ว เออ สุ่มอันนี้ดีกว่า น่าสน โอ้สุ่มผมว่าสุ่มอันนี้เลย อันสุดท้าย รอบสุดท้ายด้วย
เขาเอานี่
ใครอยากให้ผมทำอะไร
และสาเหตุที่จะทำให้เพนกวินเหล่านี้สูญพันธุ์นะคะเนื่องจากพวกเขาต้องอาศัยอยู่บนแผ่นน้ำแข็ง
ฝากคอมเมนต์ เดี๋ยวไปอ่าน โชว์ท่าแมวซะหน่อย
ที่เกาะติดชายฝั่งอย่างมั่นคงสำหรับการวางไข่แล้วก็การเลี้ยงลูก
แต่ถ้า
นั่นหมายความว่าถ้าน้ำแข็งละลายหรือว่าแตกเร็ว
ท่าหุ่มเนี่ยโห ล็อก หมด
นกเพนกวินเหล่านี้ก็จะต้องลงไปอยู่ในน้ำทั้งๆที่ขนยังไม่ขึ้นเต็มที่และนั่นอาจจะทำให้ลูกเพนกวินตาย
ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ